สวัสดีค่ะ เรายังไม่ได้กลับกรุงเทพนะคะ วันนี้ยังอยู่กลับมาจากห้องสอบแม่ฮ่องสอนค่ะ มาอยู่เชียงใหม่ วันนี้เราจะขึ้นไหว้กราบสักการะพระธาตุดอยสุเทพกันค่ะ ตอนนี้ก็กำลังขับขึ้นดอยนะคะ ดอยสุเทพประมาณ 15 กิโลได้ไหม ได้ไหมคะ แต่เรา
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนี้นะคะ ระหว่างทางค่ะ ไปค่ะ
15 18
เดี๋ยวเราไปไหว้พระธาตุดอยสุเทพกันค่ะ ถึงแล้วค่ะ วัดพระธาตุดอยสุเทพ ก็มีขึ้นกระเช้านะคะ แต่ป้าเก๋ไม่ขึ้นป้าเก๋จะเดินขึ้นค่ะ เมื่อ 30 ปีที่แล้วเดินขึ้นดอยมา จากตีนดอยตรงครูบาศรีวิชัยจากมช.ค่ะ ขึ้นมาถึงตรงนี้เลย ตอนนี้ก็ ผ่านไป 30 ปี 29 29 กับ 6 อะไรเนี่ยปีนี้ 67 เกือบ 30 ปีแล้วค่ะ นี่ค่ะพระธาตุดอยสุเทพ ขึ้นมาข้างบนร่มเย็นดีจังเลย บันไดเกิน ก็มีร้านขายของเยอะแยะเลยเนาะ
น้องไปไหว้พระธาตุจ้าดอกไม้ถึงด้วยจ้า ดอกไม้ไหมคะวันนี้วันพระเนาะ
ยังค่ะ ขอเดินขึ้นไปก่อนค่ะ โอ้ เราจะขึ้นไหวไหมเนาะ ดู สูงมาก ไปญี่ปุ่นก็ขึ้นมาแล้วเนาะ ไม่เป็นไรเมืองไทยก็ขึ้นได้ มีของขายเต็มเลยเจ้า มาเที่ยว1 อาทิตย์ไม่ได้ออกกำลังกายเลยค่ะ ก็เลยถือโอกาสวันนี้ เดินขึ้นพระธาตุดอยสุเทพ กับคุณป้าวัย 56 เกือบ 6 57 โอ้ถ่ายรูปกันเต็มเลย เราก็ถ่ายเยอะกันนะ คนจีนเยอะจัง แล้วเราก็ทำเบลอหน้า ในแอปไม่เป็นด้วยนี่ทำยังไงดี ไม่เป็นไร ขึ้นไม่ได้นิดเดียวก็หายใจหอบแล้วค่ะ เหนื่อย ทุกๆ5ขั้นก็จะมี ที่พัก นะคะอ่ะไป1 2 4 5 6 7 8 9 10อีกนิดเดียว นี่เลย ใส่เสื้อ เจ็ตฟิตเนสมา เดินขึ้นมาได้ ไกลเหมือนกัน นู่น ต้องเดินขึ้นไปอีกตรงปูน ปูน นั่นค่ะเราเดินมาจากตรงนู้น เดินมาจากตรงนู้น นู้น ไปค่ะขึ้นต่อ ไปค่ะขึ้นต่อ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวถึงแล้ว อีกนิดเดียว ป้าแก่ผู้พิชิตดอยสุเทพ อีกอันน้อย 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 ถึงแล้ว ถึงแล้วเจ้า
มันชื่อลาอะไรเนี่ย
ถึงแล้วเจ้า
อะไรเนี่ยดูให้หน่อย
วัดพระธาตุดอยสุเทพ
สี แดงโอ้โห สีแดง
สวยงามมาก ขึ้นมาเติงแล้วเจ้ามาเติงแล้วเจ้า ดูซิคุณลุง นั่งกระเช้าขึ้นมาถึงหรือยัง นู่น นู่น มีคนนั่งแล้วเจ้า มีคนนั่งแล้วค่ะเจ้าอยู่ที่อี นั่นมีใครนั่งรออยู่ไม่รู้ยังไม่มา พอขึ้นมาถึงแล้วก่อนที่จะเข้าสักการะพระบรมธาตุนะคะ ก็ต้องมาจอดรองเท้าตรงนี้ค่ะ ข้างๆค่ะ ให้เรียบร้อย แล้วค่อย ขึ้นไปไหว้พระค่ะ ค่อยทำบุญเยอะ สร้างอุโบสถ เขาให้หยอดตรงนี้ ศาลาการประเรียน บูรณะวัดหางดง มุงหลังคา ขอให้มี อยู่เย็นเป็นสุข ซื้อที่ดิน ชมรมผู้สูงอายุ โอ้ คนหยอดเยอะอย่างแรง ไม่เป็นไร กองทุนพระสงฆ์ ค่ารักษาพยาบาลขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ก็มีไกด์
Buddhist.
เจอแล้วเจอแล้วปีแพะ ชายต่างชาติยังมาชมเลย อย่างว่าคนไทยจะบ่ได้มา เชิญชวนเพื่อนๆมา กราบสักการะพระธาตุดอยสุเทพกันนะจ๊ะ งามแต๊ๆงามมาก
Et là, c'est à comprendre avec le bouton de lotus. Normalement, le bout du pan, il est juste tombé jusqu'à là. Et les jambes croisées. Là, et assis au-dessus de la. Et là, c'est pas Bouddha, hein, c'est le moine.
ไกด์คนนี้เก่งมากเลยค่ะพูดภาษาฝรั่งเศส
Le regard en chien.
ทำให้เรานึกถึงคุณอาไกด์กำพลตอนที่เราเด็กๆเลย สวยมาก
Le
เป็นความเชื่อของคนไทยเนอะ ไกด์เขาก็จะบอกว่าให้ฝรั่ง make a wish make a wish
ไหว้ที่อกครับ เดี๋ยวเราเลือกภาพได้ครับ ไหว้ที่อกนะครับ แม่แป๊บนึงครับ หนึ่งสองน้องสองคนคุกเข่าข้างหน้าครับพ่อกับแม่ยืนข้างหลังไม่ต้องไหว้
สวยงาม พามาชมรอบๆวัดนะคะบรรยากาศรอบๆวัด ฮัลโหล ลงมาแล้ว
这么清楚，我给你记，椅子好就可以记。
ก็เดินรอบยังหาพ่อไม่เจอ
你回去把这边给劈掉，然后就可以了。
ก็กำลัง
This morning I try to call them.
เออกำลังเดินจะถึงแล้วจะถึงแล้วก็เดินวนก็เดินวนชมโบสถ์ข้างนอกชมวัด ใช่เดินมาทางซ้าย ใช่อ่ะก็เนี่ยก็วนมาดูวนมาชม เออ ตัวมอมตัวมอม ตัวมอม ไหนเห็นช้างก็ไม่เห็น เห็นแล้วเจอแล้วเจอแล้ว มา
ลุงนั่งรองอแงแล้วเนี่ย
ไปเร็วลงได้
มาลงได้แล้ว ลุงอุตส่าห์ถ่ายรูปให้ว่า
ลงมาจากดอยสุเทพแล้วค่ะ เราก็มาแวะชมของสวยงามค่ะที่ Orchid and Jade Factory ของกล้วยไม้หยกนะคะ เนี่ยค่ะ ของคุณ ไม้
แล้วน้ำไม่มีละ เขาไม่ให้ช้อนมาเหรอ
เอ้า ไม่มี เดี๋ยวช้อนกาแฟก็ได้
ผมว่ากินช้อน
Yeah, well, the truck actually, they normally would drop you guys at McDonald's. There, you walk in there, like 10 steps you pay.
The McDonald's that we went yesterday?
There. You went to the lemon truck. Where did you eat?
อลังการ
Yeah, what do you recommend?
ไปแล้วค่ะป้าเก๋ขอไปชมของสวยงามก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าเก๋ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ